มันคือนินจาในคราบ cruiser กำลังขึ้นลายผลิต Eliminator เลยนี่ตรงนี้ ตอนนี้ครับเราอยู่กับ Kawasaki Eliminator 400 ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเลย เราเคยขี่ในสนามเมื่อปีแล้วหลายปีแล้วแหละแต่รอบนี้เราจะไปขี่ออกทริปเลย และจะวิ่งเข้าโรงงาน Kawasaki ด้วยไปดูลายผลิตว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมันผลิตที่ไทยมันทำยังไงถึงได้ไปขายดีอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะขี่สนุกสนานขนาดไหน ไปกันครับ แล้วตรงนี้เราก็ถึงเขตโรงงานเขาเรียกว่าเป็นเขตของคาวาซากิเลยครับ ตอนนี้ครับเราถึงที่โรงงานคาวาซากิแล้วนี่ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในครับไป brief ก่อนว่าเราสามารถถ่ายอะไรได้ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ อันนี้รีวิวแบบคร่าวๆนี่เมื่อกี้ขี่มาครับกับ Eliminator 400 ต้องบอกว่า ด้วยดีไซน์เขาแบบ long and low คือยาวเตี้ย แต่ขี่ง่ายโคตร คือแบบอารมณ์ขี่เหมือนแบบนินจาในคราบรถสไตล์ cruiser มันคือแบบ lean กันเลยปื๊ดไปอ่ะมันก็มาได้ หรือจะขี่แบบชิลๆ soft ๆมันก็ทำให้คุณแบบตอบโจทย์อ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปเข้าห้องอบรมไปบีฟกันดีกว่าครับ ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าทางโรงงานระยองเราเนี่ยผลิตเพื่อส่งออกเนี่ยคิดเป็น 99% ทั้งประเทศญี่ปุ่น อเมริกา ยุโรป เพื่อให้ลูกค้านะครับทั่วโลกยอมรับในมาตรฐานของเรานะครับ ต้องยอมรับว่าทางโรงงานเราเองเนี่ยก็มีการพัฒนานะครับทั้งเรื่องคุณภาพต่างๆ อยู่ตลอดเวลานะครับ
ตรงนี้ครับหัวลายผลิต E2 นะครับก็เป็นประกอบแข้งแล้วก็ตอกเลขตรงนี้ครับต้องบอกว่าทางคาวาซากิเนี่ยยังใช้เป็นเครื่องต่อครับเพื่อความคมชัดครับแต่ว่าพอตอกเสร็จก็จะไปตรวจเช็คอีกทีครับถ้าเกิดรอยก็ไม่ผ่าน QC ก็ตอกใหม่ครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 400 ถึง 500 cc ครับในทั้ง 400 cc ก็น่าเป็นแบบ Eliminator Ninja แล้วก็พวก Z500 จุดนี้ครับก็คือเป็นจุด checklist ทั้งหมดคือหลังจากเครื่องเนี่ยประกอบมาแล้วตั้งแต่ประกบแข็งตึ๊ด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 คือจะสุ่มตรวจแล้วก็ mark ก็คือว่าอันนี้ผ่านแล้วก็เหมือนเป็น QC อีกขั้นตอนหนึ่งครับ เช็คเมื่อกี้ยังไม่พอครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเช็คสุดท้ายก่อนที่จะเอาขึ้นยึดกับตัวเฟรมก็คือจะมีการสตาร์ทเครื่องกำลังเร่งอยู่เลยครับ เช็ครอบเช็คการสตาร์ทเช็คความร้อนเช็คอะไรต่างๆ ทุกอย่างหมดเลยครับ กำลังขึ้นลายผลิต Eliminator เลยนี่ตรงนี้กำลังประกอบทั้งหมดเลย เอาเครื่องเข้าไปในตัวเฟรมเห็นไหมเห็นไหมหนูข้างในกำลังประกอบครับ แล้วก็จะมีประกอบทั้งโช้คท่อ คือตอนนี้ออกจากลายเนี้ยจะเป็นคันแล้ว เดี๋ยวไปดูปลายลายว่า เมื่อ QC มาแล้วแล้วไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะมีใบ checklist อยู่ว่ามันไม่ผ่านจุดไหนจุดไหนก็จะเอารถกลับไป re ตรงนั้นใหม่ ก็ทำให้มันถูกต้องตามคุณภาพของเขา นี่เป็น QC สุดท้ายนะ และสำหรับ Eliminator 400 ตอนนี้มียอดผลิตจากโรงงานที่ไทยมากถึง 40,000 คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อจำหน่ายในประเทศไทยและส่งออกทั่วโลก โอ้โห ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งที่ญี่ปุ่นต้องบอกว่า Eliminator เนี่ยขี่ดีจริงๆครับ ด้วยว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยคือมันเป็นทรง cruiser ก็จริงแต่ว่าช่วงล่างอ่ะคาวาไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ นุ่มมากเลย อีกอย่างบอกเขามาเสิร์ฟฟองน้ำมาแบบว่าหนาตึบเลย และเครื่องยนต์เนี่ยบล็อกนี้นะครับทำออกมาได้แบบว่าเสถียรสุดๆ คือให้คุณแบบหลับตาและจินตนาการตามนะ ถ้าไม่บอกเป็นรถสไตล์นี้อารมณ์แบบ naked หรือว่ารถสปอร์ตเลย อัตราเร่งนี่คือ 400 cc คาวาซากิคุณต้องรู้จักดีอยู่แล้ว มันแรงตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับ อ่ะเอาโดยรวมเลยดีกว่า ถ้าคุณชอบรถที่มีสไตล์ และอัตราเร่งจัดจ้าน ตอบสนองได้ฉับไว ผมมองว่า Kawasaki Eliminator 400 คันนี้ มันตอบโจทย์คุณแน่ แล้วจะไปต่ออยาก custom ไปได้อีกไกลครับ ไม่งั้นเขาไม่เป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นหรอกครับ นี่ Just Ride Number one วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ